รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับ ด้วยความอุดมสมบูรณ์ของประเทศไทยครับที่มีคำเปรียบเปรยไว้ว่าประเทศไทยเป็นประเทศแห่งการกสิกรรมทำให้ในสมัยก่อนครับรายได้หลักของประเทศมาจากส่งออกสินค้าเกษตรกรรม แต่ว่าเมื่อโลกเปลี่ยนไปครับรายได้หลักอีกหนึ่งส่วนที่ทำให้เศรษฐกิจไทยเจริญรุ่งเรือง และก็มีแนวโน้มที่เจริญเติบโตอย่างต่อเนื่อง ก็มาจากธุรกิจบริการและก็การท่องเที่ยว ธุรกิจบริการในด้านโรงแรมเป็นส่วนหนึ่งครับเหมือนเป็นบ้านหลังที่2ให้เขา แล้วก็เป็นส่วนในการรอต้อนรับ และก็ยิ่งโดยเฉพาะในปีหน้าประเทศไทยจะก้าวเข้าสู่ประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนหรือว่า AEC เรามีความพร้อมอย่างไรครับในการก้าวเข้าสู่ AEC วันนี้ในทีเด็ดเมืองไทยจะพาคุณผู้ชมไปพูดคุยถึงการเตรียมความพร้อมกันกับธุรกิจบริการและ AEC แต่ว่าช่วงแรกของรายการเหมือนเดิมเช่นเคยนะครับเรามีเรื่องราวเด็ดๆรอคุณอยู่ก่อนไปดูกันก่อนครับ
บางครั้งผมก็อยากรู้นะครับว่าความสุขของทุกคนเริ่มต้นขึ้นที่ไหน แต่สำหรับผม มันเริ่มต้นและเกิดขึ้นที่นี่ครับ เมืองหลวงของเรา กรุงเทพมหานคร มหานครแห่งความสุขที่เต็มเปี่ยมไปด้วยรอยยิ้ม การที่เราจะทำให้กรุงเทพมหานครของเราเป็นเมืองแห่งความสุขได้นั้นนะครับ คนทุกกลุ่มจะต้องได้รับการดูแลอย่างทั่วถึงและเท่าเทียมกันครับ ดังนั้นผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร หม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์บริพัตรจึงได้กำหนดนโยบายในการที่จะร่วมกันสร้างสรรค์ให้กรุงเทพมหานครของเรา เป็นมหานครแห่งความสุข และเป็นมหานครแห่งโอกาสครับ และจากนโยบายนี้นะครับได้จุดประกายให้หลายหน่วยงานร่วมมือกันในการสร้างสรรค์สิ่งดีๆ เพื่อที่จะทำให้คนกรุงเทพมีชีวิตที่ดีขึ้น และมีความเป็นอยู่ที่มีความสุขครับ สำนักพัฒนาสังคมถือเป็นหนึ่งหน่วยงานหลักที่นำนโยบายดังกล่าวไปปฏิบัติ พร้อมสร้างสรรค์ความสุขที่หลากหลายให้กับทุกๆคน รวมถึงกลุ่มผู้สูงอายุด้วย และมหานครแห่งความสุขที่สำนักพัฒนาสังคมได้มอบให้กับผู้สูงอายุได้เกิดขึ้นที่บ้านหลังเล็กๆหลังหนึ่งที่ผมจะไปเยี่ยมเยือนในวันนี้ครับ และนี่คือสัมผัสแรกนะครับที่ผมได้รับเมื่อก้าวเข้ามายังบ้านผู้สูงอายุบางแค2รอยยิ้มจากคุณยายในบ้านหลังเล็กๆแห่งนี้ถือเป็นโมเดลแห่งความสุขที่มีแต่รอยยิ้มและความอบอุ่นสมกับเป็นมหานครแห่งความสุขสำหรับผู้สูงอายุแบบครบวงจรอย่างแท้จริงครับ ท่านกำลังเข้าสู่บริการและฝากหัวใจ ลงทะเบียนฝากไว้คุณผู้ชมครับผมเชื่อนะครับว่าทุกกิจกรรมที่นี่สร้างความสุขทั้งกายและใจให้กับผู้สูงอายุที่นี่ทุกคนครับเพราะว่าที่นี่นั้นมีสิ่งแวดล้อมที่ดีทำให้ผู้สูงอายุทุกคนที่อาศัยอยู่ที่นี่นะครับสามารถใช้ชีวิตได้อย่างสะดวกสบายพอเพียงและมีความสุขเหมือนอย่างที่เราได้เห็นกันครับที่นี่จัดกิจกรรมสร้างสรรค์ให้กับผู้สูงอายุได้ออกกำลังกายเพื่อจิตใจที่สดชื่นและได้รับความสุขอย่างครบถ้วนเพื่อส่งเสริมพัฒนาด้านอารมณ์จิตใจและสังคมของผู้สูงอายุด้วยครับ แม้แต่ในมุมนี้นะครับเราก็จะได้เห็นแววตาแห่งความสุขของผู้สูงอายุทุกท่านที่ได้มาทำกิจกรรมร่วมกัน ดูคุณยายมีความสุขนะ
ฮะ
เวลาได้ทำอะไรพวกนี้
เพลินๆฮะ
นะครับคืออยู่ที่นี่ก็มีความสุขดีและที่สำคัญได้ร้องเพลง
ฮะร้องเพลงร้องรำทำเพลงเสร็จ
โอ้โหสุดยอดเพราะมากเลยนะครับโอ้ขอบคุณมากคุณยายเพลงเพราะมาก นอกจากนี้นะครับที่นี่ยังมีบุคลากรจากหลายหน่วยงาน รวมถึงพี่เลี้ยงมาคอยดูแลเอาใจใส่อย่างใกล้ชิด มีคุณหมอมีพยาบาลเข้ามาตรวจสุขภาพดูแลรักษาผู้สูงอายุเบื้องต้นถึงในบ้านเลยล่ะครับ
กรุงเทพมหานครอยากคิดว่าอย่างนี้ค่ะไม่อยากให้จัดกลุ่มผู้สูงอายุทิ้งไว้เป็นกลุ่มผู้สูงอายุอย่างเดียวเราอยากจะมองเห็นว่าหนึ่งทำยังไงถึงจะให้ผู้สูงอายุมีความสุขนะคะเพราะฉะนั้นเราถือว่าในสังคมไทยเนี่ยซึ่งบุคลิกภาพของคนไทยและลักษณะคนไทยที่พิเศษเนี่ยก็คือการใส่ใจซึ่งกันและกันเพราะฉะนั้นเราจะสามารถสร้าง คนสามวัยในสังคมเดียวกันได้ไหมคะก็คือหมายความว่าถ้าอยู่ในบ้านเดียวกันเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นปู่ย่าตายายพ่อแม่ลูกอย่างเงี้ยนะคะเราก็อยากจะให้มีการดูแลซึ่งกันและกันซึ่งสำนักพัฒนาสังคมเนี่ยก็จะร่วมกันกับสำนักแพทย์และสำนักอนามัยเพื่อจะมีวิธีการฝึกปรือวิทยายุทธให้ดูแลผู้สูงวัยซึ่งหมายความว่าเราต้องยอมรับความเปลี่ยนแปลงในทางร่างกายก็มีในทางสมองก็มีเพราะฉะนั้นทำอย่างไรเราถึงจะดูแลผู้สูงอายุที่ในบ้านเราเองเนี่ยค่ะให้ท่านได้มีความสุขมากที่สุดไม่เพียงแต่เพียงเท่านั้นเราก็ยังมีการสนับสนุนนะคะให้ผู้สูงอายุเนี่ยได้มีชมรมนะคะจัดตั้งชมรมขึ้นมาเช่นออกกำลังกายนะคะจะเป็นไม้กระบองก็ดีจะเป็นยางหนังสติ๊กอะไรก็ดีนะคะเล่นเกมนะคะใช้คอมพิวเตอร์อะไรต่างๆเหล่านี้นะคะเราก็สนับสนุนให้ได้มีกิจกรรมอย่างนี้เช่นเดียวกันรวมไปถึงการเต้นรำการร้องเพลงอะไรที่จะทำให้ ผู้สูงอายุมีความสุขได้นะคะเราก็จะทำแน่นอนอีกส่วนหนึ่งก็คือว่าให้ผู้สูงอายุนั้นเนี่ยได้แบ่งปันหรือว่าถ่ายทอดภูมิปัญญานะคะสู่คนรุ่นต่อๆไปที่จริงผู้สูงอายุในกรุงเทพมหานครเนี่ยมีฝีมือเยอะมากเลยนะคะการที่ท่านมีความรู้เรื่องประวัติศาสตร์ของแต่ละชุมชนอย่างเงี้ยค่ะท่านก็สามารถจะถ่ายทอดแล้วให้เด็กๆเนี่ยไปเป็นมัคคุเทศก์น้อยนะคะได้อย่างนี้เป็นต้นเพราะฉะนั้นมันจะไปสอดรับกันกับเรื่องของคนสามวัยในสังคมเดียวกันได้เป็นอย่างดีอย่างนี้ค่ะกรุงเทพมหานครก็เอื้ออำนวยความสะดวกให้สิ่งเหล่านี้ได้เกิดขึ้น
ผมในฐานะของคนเมืองหลวงคนหนึ่งนะครับต้องขอขอบคุณผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครที่ได้มอบนโยบายและการปฏิบัติการที่เป็นจริงนี้ได้ทำให้ผมได้เห็นว่าในวันหนึ่งที่ผมต้องก้าวเข้าสู่วัยของผู้สูงอายุผมก็สามารถที่จะใช้ชีวิตอย่างมีความสุขอยู่บนความพอเพียงในมหานครแห่งความสุขนี้ได้อย่างแท้จริงครับ
Looking back on younger days, the time is past and nothing stays the same. Ay, ay, ay.
ช่วงนี้สนับสนุนโดย สำนักงานการท่องเที่ยวและกีฬา จังหวัดชลบุรี
Hey, hey, hey.
กลับเข้าสู่รายการทีเด็ดเมืองไทยนะครับกับช่วงนี้ครับเปิดโลกชลบุรีสู่อาเซียนครับอย่างที่บอกนะครับว่าจุดหนึ่งในการต้อนรับนักท่องเที่ยวนอกจากเรื่องราวของอาหารการกินสถานท่องเที่ยวที่สวยงามแล้วนะครับโรงแรมเป็นส่วนสำคัญมากครับเพราะจริงๆเราก็มีโรงแรมหลายระดับหลายเกรดหลายรูปแบบหลายสไตล์ยิ่งโดยเฉพาะเมืองใหญ่ๆอย่างพัทยาที่จังหวัดชลบุรีครับมีการเตรียมความพร้อมอย่างไรนะครับกับการก้าวเข้าสู่ AEC ในปี 2558 ที่นี่เราคุยกับนายกสมาคมโรงแรมไทยภาคตะวันออกคุณสรรเพชรสุภววรเสถียรสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เอาเข้าจริงๆก่อนในสถานการณ์การท่องเที่ยวโดยรวมกับโรงแรมไม่ใช่แค่ในเมืองพัทยาทั้งชลบุรีและก็รวมถึงในภาคตะวันออกเรามีความพร้อมแค่ไหนจำนวนแล้วก็ที่ผ่านมาเป็นยังไงบ้าง
สำหรับเรื่องจำนวนห้องพักคิดว่าเพียงพอ 100% แล้วก็ในเรื่องของความพร้อมเข้าสู่ AEC ผมว่า พัทยาและภาคตะวันออกพร้อม เกิน 80%
และในการก้าวเข้าสู่ AEC นี้เรายังต้องมีการเตรียมความพร้อมหรือยกระดับมาตรฐานยังไงครับในนามของสมาคมโรงแรมไทยในภาคตะวันออก
ในส่วนของสมาคมโรงแรมเองเนี่ยยังคงพัฒนาบุคลากรต่อเนื่องนะครับโดยการจัดอีเวนต์ต่างๆแล้วก็จัดมาเนี่ยส่งเสริมทั้งแม่บ้านนะครับแข่งขันปูเตียง
ครับ อืม
จินตลีลา การตกแต่งดอกไม้ในส่วนของ F&B ก็มีแข่งขันบาร์เทนเดอร์นะครับในส่วนของครัวก็มีแข่งขัน
ครับ
cook มีทั่วโลกมาแข่งด้วยนะครับ8 ประเทศมาเข้าร่วมแข่งขัน
อือฮึ ครับ
เพื่อพัฒนาบุคลากรเราว่ารูปแบบของอาหารแตกต่างเป็นยังไง พัฒนาไปถึงไหนแล้ว ให้เราเป็นสากลมากยิ่งขึ้น
พูดเฉพาะแค่เมืองพัทยาก่อนจริงๆแล้วโรงแรมเราก็ไม่ได้มีแค่โรงแรมระดับหรู5ดาว6ดาวสำหรับคนที่มาในรูปแบบที่แตกต่างกัน
ครับ
budget ไม่ได้ถึงขนาดนั้นเราก็มีโรงแรมในระดับ4ดาว3ดาว2ดาวซึ่งทั้งหมดนี้เราก็ดูเรื่องของมาตรฐานด้วย
คืออย่างเราเนี่ยเราในสมาคมโรงแรมไทยเนี่ยมันจะเป็นโรงแรมที่มาตรฐานอยู่แล้ว
ครับ
ก็คือกว่าจะได้ license ของการเป็น THA เนี่ยจะมี ข้อจำกัดค่อนข้างเยอะแต่ในส่วนของพัทยาเนี่ยมีชมรม support ชมรมหนึ่งคือชมรมโรงแรมเมืองพัทยา
อืม
เป็น support โรงแรมที่อาจจะไม่ถึงขั้น 4-5 ดาวแต่อยู่ใน
ครับ
2-3 ดาวแต่มาตรฐานใช้ได้
ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยครับคำว่าธุรกิจโรงแรมหลายๆคนจะมองถึงเรื่องแค่ห้องพักแต่ว่าณปัจจุบันเนี้ยเรายังมีรูปแบบของการดูแลเพิ่มเติมเพราะว่ามีคนเข้ามาประชุมมาสัมมนามันเป็นส่วนของการจัดเลี้ยงแล้วก็ดูแลมากขึ้นและเห็นบอกว่ามีการรวมเครือข่ายของโรงแรมในการที่จะแบ่งห้องพักเพราะว่าบางโรงแรมอาจจะได้แค่500แต่ว่าเขาต้องการสัก 1,500 มันก็ต้องเป็นการเชื่อมหรือว่าทำเครือข่ายต่อยอดใช่ไหมครับ
ใช่ครับบางทีก็สร้างเป็นกลุ่มๆอย่างเช่นกลุ่มนอร์ทพัทยากลุ่มเซ็นทรัลพัทยากลุ่มจอมเทียนเพราะบางคณะที่เข้ามาอาจจะเป็นพันกว่าโรงแรมรองรับเนี่ยบางทีที่พักไม่พอก็ใช้อาศัยในสมาคมครับโรงแรมใกล้เคียง
อือฮึ ตอนนี้ถือว่าพัทยาก็ถือว่าเป็น แหล่งที่ทำให้หลายๆคนบอกว่ายังไงก็ต้องมาในนามของสมาคมโรงแรมไทยภาคตะวันออกมีอะไรอยากจะฝากทั้งคนไทยทั้งนักท่องเที่ยวแล้วก็รวมถึงจริงๆแล้วชาวเมืองพัทยาในการรอต้อนรับแขกบ้านแขกเมือง AEC บ้างครับ
คือในส่วนของภาคตะวันออกเองเนี่ย เรายินดีและเราพร้อมเสมอที่ต้อนรับเพราะหนึ่งเราใกล้สุวรรณภูมิเราใกล้กรุงเทพนะครับแล้วก็พัทยาคิดว่าน่าจะเป็น
ครับ
full complex เลยเกือบทุกอย่าง การท่องเที่ยวหลายรูปแบบ
อืม
ผมเองอยากให้บอกชาวพัทยาทุกท่านนะครับให้และภาคตะวันออกให้เป็นเจ้าบ้านที่ดีนะครับให้คำแนะนำแล้วก็ให้ความสุขกับนักท่องเที่ยวทุกท่านครับผม
อือฮึนะครับก็จริงๆแล้วคงไม่ใช่หน้าที่ของแค่ตัวโรงแรมในการดูแลครับแม้กระทั่งคนเป็นผู้ประกอบการจริงๆคือทุกภาคส่วน
ใช่ครับ ใช่ครับ
ทุกคนมีส่วนในการทำให้เศรษฐกิจของประเทศดีขึ้นครับผมนะครับวันนี้ขอบพระคุณท่านนายกครับขอบพระคุณครับ
ต้องครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ
Her eyes make the stars look like they're not shining.
สำหรับ AEC นะฮะก็คือว่าเป็นประเทศเพื่อนบ้านนะฮะของประเทศไทยนะครับไม่ว่าจะเป็นลาวพม่ามาเลเซีย สิงคโปร์นะครับก็จะมาท่องเที่ยวและเปิดการค้าด้านธุรกิจเพิ่มมากขึ้น ทางโรงแรมเราเนี่ยก็มีการตอบโจทย์ในส่วนของ AEC อันดับแรกเลยนะครับที่ทราบกันอยู่แล้วก็คือเป็นเรื่องของ Universal Design นะครับเรื่องของโรงแรมที่รองรับสำหรับทุกเพศทุกวัยและคนพิการและผู้สูงอายุนะครับและอันดับ 2 สิ่งที่เน้นๆเลยนะครับก็คือว่าในเรื่องของอาหาร เพราะว่าทางโรงแรมเนี่ยเป็นร้านอาหารฮาลาลโรงแรมเดียวในพัทยา แล้วก็มีนักท่องเที่ยวที่มาจากกลุ่มอินโดนีเซีย มาจากมาเลเซีย มาจากลาว มาจากบรูไนอย่างเงี้ยก็มาใช้บริการของเรา สิ่งที่ภาคภูมิใจสำหรับโรงแรม A1 พัทยานะฮะเราเป็นโรงแรมเชน ของคนไทยที่ทำเพื่อตอบการบริการแล้วก็ให้โอกาสคนไทยได้ทำงาน เพื่อเราพัฒนาสู่มาตรฐานอย่างที่2นะฮะก็คือเราภาคภูมิใจในส่วนที่ว่าเราได้ทำเพื่อสังคม เพราะเราได้รองรับนะครับทุกเพศทุกวัยและคนพิการและก็ผู้สูงอายุ อันดับ 3 คือเรื่องของอาหาร เราพยายามพัฒนาอาหารให้มีคุณภาพที่ดีอยู่เสมอ ถ้านักท่องเที่ยวทุกท่านนะครับทั้งชาวไทยชาวต่างประเทศนะครับก็ผมก็ยังสนับสนุนในการเที่ยวเมืองไทย เพราะว่าเรียกว่าเมืองไทยเนี่ยยังมีสถานที่เที่ยวอีกมากมาย และยิ่งในพัทยาเนี่ยนะครับตอนนี้เราได้มีการปรับและพัฒนาในเรื่องของสถานที่ท่องเที่ยวทั้งกลางวันและกลางคืนมากมายเพื่อตอบโจทย์ของคนที่จะมาเที่ยวนะฮะทางเมืองพัทยาด้วยทางโรงแรมด้วยก็มีการรักษาความปลอดภัยนะครับทุกจุดในพัทยาได้อย่างดี เรียกว่าคือถ้ามาเที่ยวที่เมืองไทยที่เมืองพัทยาเนี่ย นักท่องเที่ยวสามารถแบบโอ้โหความสุขนี่เต็มเปี่ยมเต็มกระเป๋าเป้กลับไปบ้านแน่นอนเลยครับ
We just keep dancing like we're 22, 22.
สวัสดีครับ พบเจอกับผมเอฟธัญนพนะครับในช่วงทีเด็ดกทม กับช่วงเวลาที่ผมจะพาคุณผู้ชม ไปพบเจอกับเด็กดีเด็กเก่งมากความสามารถของน้องๆนักเรียนในโรงเรียนสังกัดกรุงเทพมหานครนั่นเองครับคุณผู้ชมครับเป้าหมายสำคัญของการจัดการการเรียนการสอนภายใต้ตามหลักเศรษฐกิจพอเพียงนะครับนั่นก็คือการส่งเสริมให้เด็กและเยาวชนไทยได้รู้จักการใช้ชีวิตอย่างพอเพียงสามารถนำองค์ความรู้ที่ได้รับนะครับภายใต้หลักแนวคิดปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้อย่างเกิดประโยชน์สูงสุดและเห็นถึงคุณค่าของทรัพยากรภายใต้แนวทางพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนั่นเองครับดังนั้นนะครับผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครจึงได้มอบหมายให้ทางสำนักการศึกษากรุงเทพมหานครจัดทำโครงการต้นกล้าเศรษฐกิจพอเพียงพัฒนาเยาวชนนำไปสู่การพัฒนาชาติอย่างยั่งยืนขึ้นมาครับเพื่อที่จะทำการพัฒนาคุณภาพชีวิตของเด็กและเยาวชนรวมถึงพัฒนาโรงเรียนนะครับให้กลายเป็นโรงเรียนต้นแบบในการนำเด็กนะครับไปสู่การใช้ชีวิตอย่างพอเพียงนั่นเองครับ
I'm gonna be ba ba boom boom.
คุณผู้ชมครับและที่สถานศึกษาโรงเรียนสุเหร่าลำแขกแห่งนี้นะครับเป็นหนึ่งในตัวอย่างของนักเรียนพอดีโรงเรียนพอเพียงนะครับที่พวกเขาได้นำความรู้ที่มีอยู่ในชุมชนมาตอบโจทย์ความต้องการของชุมชนได้อย่างชัดเจนครับจนกลายเป็นโรงเรียนตัวอย่างนะครับในการพัฒนาชีวิตเด็กและเยาวชนได้อย่างเห็นผลครับ สวัสดีครับน้องน้ำครับ
สวัสดีค่ะ
น้องน้ำพี่ถามก่อนเลยว่าตอนนี้ทางโรงเรียนเนี่ยนะครับได้มีกิจกรรมที่ให้พวกเราได้เรียนรู้หลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมีกิจกรรมอะไรบ้างครับ
มีเกษตรค่ะ แล้วก็มีสหกรณ์ออมทรัพย์ สหกรณ์ร้านค้า แล้วก็วิชาเป็นชมรมของเครื่องดื่มและอาหาร แล้วก็เป็นวิชาประดิษฐ์ค่ะ
สำหรับกิจกรรมที่น้องน้ำแล้วก็เพื่อนๆชอบมากที่สุดคืออะไรครับ
ของหนูจะเป็นสหกรณ์ออมทรัพย์ค่ะ
ทำไมถึงชอบสหกรณ์ออมทรัพย์ครับเป็นเพราะ
ก็สหกรณ์ออมทรัพย์ใช่ไหมคะ ฝึกให้เราแบบว่ารู้จักการใช้เงิน แล้วถ้าเกิดเรานำเงินฝากนี้ไปจนถึงจบปีการศึกษาจากโรงเรียนนี้เราก็สามารถนำเงินตรงนี้ไปเป็นทุนการศึกษาต่อได้ค่ะ
คือพอตอนจบโรงเรียนก็จะปันผลคืนเงินให้กับพวกเราสำหรับประโยชน์ที่น้ำคิดว่าน้ำได้จากกิจกรรมที่ทางโรงเรียนพยายามให้พวกเราเนี่ยใช้ชีวิตภายใต้หลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงคืออะไรครับ
ทุกๆโครงการทุกๆกิจกรรมก็มีประโยชน์หมดนะคะ อย่างเกษตรเราก็สามารถที่จะนำการเรียนการสอนที่ครูสอนไปใช้ได้ที่บ้าน เช่นปลูกผักเอาเองมันจะปลอดสารพิษ
เรือนเกษตรนี่คือพื้นที่ตั้งแต่ตรงไหน
เราจะแบ่งเป็น2ส่วนค่ะ
ครับ
ที่เราอยู่ข้างในนี้เป็นเกษตรทฤษฎีใหม่
ครับ
ก็มีเรือนเกษตร มีนาข้าว มีบ่อปลาค่ะ
อ๋อเรียนรู้วิถีชีวิตการปลูกข้าวแล้วก็การเลี้ยงสัตว์
ใช่ค่ะ ข้างนอกนี่ก็จะเป็นเกษตรทั่วไป เราก็จะปลูกผักหลายๆชนิดแล้วก็จะนำผลผลิตจากตรงนี้ค่ะ
ครับ
ส่งขายเข้ากับโรงอาหาร แล้วก็ผู้ปกครอง โดยมีตัวกลางเป็นสหกรณ์ร้านค้าค่ะ
อ๋อ คือส่วนหนึ่งก็บริโภคเองในโรงเรียนพอเหลือก็จำหน่ายให้กับผู้ปกครองที่มารับเด็กๆที่นี่
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ขอบคุณนะคะ กรุงเทพมหานครที่สร้างโครงการดีๆหลายๆอย่างนะคะ โรงเรียนเราก็ได้เข้าร่วมหลายๆโครงการนะคะ ทำให้พัฒนาโรงเรียนเราได้เยอะมากยิ่งขึ้นนะคะ ทุกวันนี้โรงเรียนของเราก็ดีขึ้นมากกว่าแต่ก่อนนะคะ ขอบคุณที่มีโครงการดีๆแบบนี้ แล้วก็อยากจะให้พัฒนาโครงการขึ้นไปเรื่อยๆ ขอบคุณที่ยื่นโอกาสนี้มาให้กับโรงเรียนเราค่ะ
เดี๋ยวผมจะพาคุณผู้ชมไปพบเจอกับคุณครูคนเก่งกันครับไปดูกันว่าคุณครูสามารถนำแนวคิดนะครับมาตีโจทย์นะครับแล้วก็สามารถส่งเสริมเป็นกิจกรรมให้กับเด็กๆให้เด็กๆนั้นสามารถใช้ชีวิตภายใต้หลักแนวคิดปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงได้อย่างไรกันบ้างครับ สวัสดีครับคุณครูไก่ครับ
สวัสดีครับ
ครับคุณครูไก่ครับถ้าเกิดพูดถึงหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยนะครับตอนนี้ทางโรงเรียนได้นำหลักแนวคิดนี้นะครับมาใส่ในการเรียนการสอนให้กับเด็กๆยังไงบ้างครับ
เราจะใช้ บูรณาการหลักเศรษฐกิจพอเพียงของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเข้าไปใน หลักสูตรการเรียนการสอนทั้ง 8 กลุ่มสาระวิชานะครับ
ครับผม
กิจกรรมที่เด็กชอบมากที่สุดก็โดยมากจะเป็นกิจกรรมของการเกษตรเนี่ยครับเพราะเด็กเขาจะได้เรียนรู้ได้ปฏิบัติเขาจะได้เรียนปนเล่นแล้วก็เกิดประสบการณ์ที่สามารถนำไปใช้ปฏิบัติได้แล้วก็กลับไปสู่ครอบครัวชุมชนของเขาได้ครับ
ครับ ครับ ต้องขอขอบคุณคุณครูไก่มากๆเลยนะครับที่เปิดโอกาสให้ผมได้พาคุณผู้ชมเข้ามาติดตามดูการเรียนการสอนของเด็กๆที่นี่นะครับขอบคุณครับ
ครับ
อย่าลืมนะครับรักกรุงเทพร่วมสร้างกรุงเทพให้เป็นมหานครแห่งการเรียนรู้อย่างยั่งยืนกันครับวันนี้หมดเวลาของผมแล้วครับคุณผู้ชมกลับไปพบเจอกับพี่เอิร์ธกันต่อเลยครับ รักกรุงเทพร่วมสร้างกรุงเทพให้เป็นมหานครแห่งการเรียนรู้
ปิดท้ายฝากแง่คิดกับทีเด็ดเมืองไทยไว้นะครับ ความพยายามไม่เคยทำให้ใครพ่ายแพ้ ส่วนความท้อแท้ไม่เคยทำให้ใครชนะ หมดเวลาแล้วนะครับกับเรื่องราวความเด็ดรอบเมืองไทยกับทีเด็ดเมืองไทยสัปดาห์นี้ ขอบคุณห้องพักสวยๆ วิวดีๆนะครับที่โรงแรมฮิลตันพัทยา และเสื้อผ้าพิธีกรขอบคุณ Pacific Union กลับมาเจอกันใหม่นะครับวันอังคารหน้าบ่ายโมง 35 ที่ช่อง 5 กับเรื่องราวความเด็ดรอบเมืองไทยในทีเด็ดเมืองไทย และผมเอิร์ธสันอิทธิสุขนันท์สวัสดีครับ
Hey girl. Yup, she's here. You're not gonna believe this. She's wearing exactly what you were wearing last week. No, I'm serious. Would I joke about that? Please.